สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน กลับเข้าสู่ช่วงเวลาที่โลกแห่งความจริง และโลกวิญญาณ โคจรมาบรรจบกันอีกครั้ง ในรายการเรื่องหลอนสอนธรรมครับ ค่ำคืนนี้ ผมมีเรื่องราวที่ต้องบอกว่า หนักและแรงมาก เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์มืดจากฝั่งเขมร วิชาที่หลายคนเชื่อว่ามันคือของจริงที่ไม่ควรลบหลู่ เรื่องราวของมรดกเลือดที่ไม่ได้มีแค่ทรัพย์สินเงินทอง แต่มันแฝงมาด้วยคำสาปแช่ง และภาระที่ต้องแลกด้วยวิญญาณ เรื่องนี้ถูกส่งมาจากคุณการ นามสมุด ซึ่งเจ้าตัวกำชับนักหนาว่าห้ามเปิดเผยสถานที่จริงเด็ดขาด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่น มันยังคงเป็นความลับดำมืดที่ชาวบ้านหวาดกลัวจนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่เราจะก้าวขาเข้าสู่บ้านไม้อาถรรพ์หลังนี้ เพื่อเป็นค่าครูและเป็นกำลังใจให้ผมในการถ่ายทอดเรื่องราว ผมขอคนละหนึ่งไลค์ และใครที่เพิ่งหลงเข้ามาในดินแดนแห่งความหลอนนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อนครับ ในตอนนั้นคุณการอายุได้ประมาณ สามสิบ ปี ชีวิตของเขากำลังอยู่ในช่วงตกต่ำที่สุด ธุรกิจร้านอาหารที่ลงทุนไปเจ๊งไม่เป็นท่าหนี้สินรุมเร้า แฟนทิ้ง เรียกได้ว่ามองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน จู่ๆวันหนึ่ง ก็มีจดหมายลงทะเบียนซองสีน้ำตาลเก่าๆ ส่งมาถึงที่ห้องเช่ารูหนูของเขา หน้าซองจ่าหน้าถึงคุณการ แต่ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในเป็นพินัยกรรมฉบับหนึ่ง ระบุว่านายอิน ซึ่งเป็นศักดิ์ของคุณทวดของคุณการ ได้เสียชีวิตลง และระบุยกบ้านเรือนไทยพร้อมที่ดิน ห้าสิบ ไร่ ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ให้กับคุณการแต่เพียงผู้เดียว คุณการแกงงงมากครับ เพราะตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ไม่เคยเล่าเรื่องทวดคนนี้ให้ฟังเลย รู้แค่ว่าตระกูลเรามีญาติอยู่แถบชายแดน แต่ขาดการติดต่อกันไปนานมากแล้ว แต่ด้วยความที่กำลังถังแตกคำว่าที่ดิน ห้าสิบ ไร่ มันเหมือนแสงสว่างปลายอุโมงค์ครับ คุณการคิดแค่ว่าไปรับมรดก ขายที่ดินแล้วเอาเงินมาใช้หนี้ เขาตัดสินใจเก็บกระเป๋า ขับรถเก๋งคันเก่า มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุรินทร์ทันที การเดินทางในช่วงแรกก็ปกติครับ แต่พอเริ่มเข้าเขตอำเภอกาบเชิง เส้นทางมันเริ่มเปลี่ยนไป จากถนนลาดยางกลายเป็นถนนลูกรังสีแดงฝุ่นตลบ สองข้างทางจากทุ่งนาโล่งๆ เริ่มกลายเป็นป่าอ้อยสูงท่วมหัว สัญญาณโทรศัพท์ที่เคยมีก็ค่อยๆ ลดลง จนขึ้นคำว่า no service คุณการขับรถไปตามแผนที่ที่แนบมาในจดหมาย เวลาตอนนั้นประมาณหกโมงเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แสงสีส้มแดงสาดส่องลงมากระทบยอดหญ้า บรรยากาศมันดูสวยนะ แต่มันวังเวงจนน่าขนลุก จนกระทั่งเขาขับรถมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ป้ายหมู่บ้านเขียนด้วยไม้เก่าๆว่า บ้านโนนพระยายม ทันทีที่รถของคุณการแล่นเข้าสู่ตัวหมู่บ้าน สิ่งแรกที่เขารู้สึกคือ สายตาครับ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนแก่ นั่งกันอยู่ตามแคร่ไม้ไผ่หน้าบ้าน ทุกคนหยุดกิจกรรมทุกอย่าง แล้วหันมามองรถของคุณการเป็นตาเดียว สายตาของพวกเขา คุณการบอกว่ามันดูโหล ดูลึก แล้วไร้อารมณ์ เหมือนมองวัตถุสิ่งของไม่ได้มองคน คุณการขับรถไปจนสุดทางหมู่บ้าน ก็เจอกับเป้าหมาย มันเป็นบ้านเรือนไทยยกสูง หลังใหญ่มาก สร้างจากไม้ตะเคียนทั้งหลัง ดำเมี่ยม สภาพบ้านดูทรุดโทรมเหมือนไม่มีคนอยู่มาสิบปี เถาวัลย์พันเกี่ยวรกไปหมด แต่ที่แปลกคือ รอบๆตัวบ้านมีศาลเพียงตาตั้งอยู่ ไม่ใช่แค่ศาลเดียวนะครับ แต่นับด้วยสายตาคร่าวๆ มีถึง ห้าหกศาลตั้งเรียงรายกันอยู่รอบรั้ว และที่รั้วบ้านมีด้ายสายสิญจน์เก่าๆสีขาวซีดจนเกือบเหลือง โยงระโยงระยางเต็มไปหมด คุณการจอดรถ ก้าวลงไปยืนที่ประตูรั้ว ทันใดนั้น ประตูไม้ใต้ถุนบ้านก็เปิดออก แอด ชายแก่รูปร่างผอมเกร็ง ผิวดำคล้ำ เดินหลังค่อมออกมา แกชื่อว่าลุงเข้มครับ ลุงเข้มแกเป็นคนดูแลบ้าน แกเป็นใบ้ พูดไม่ได้ แกเดินตรงดิ่งมาหาคุณการ ยัดกุญแจพวงหนึ่งใส่มือ แล้วชี้มือไล่ให้คุณการรีบขึ้นบ้านไป สายตาของลุงเข้มมันดูลุกลี้ลุกลอน เหมือนแกกลัวอะไรบางอย่างที่กำลังจะมาพร้อมกับความมืด คุณการเดินแบกเป้ขึ้นบันไดบ้าน ทุกย่างก้าว เสียงไม้กระดานลั่นดัง เอียด อาด ก้องไปทั่วป่า ภายในบ้านมีกลิ่นอับชื้น ผสมกับกลิ่นดอกไม้ฉุนๆ คล้ายดอกราตรีหรือดอกซ่อนกลิ่น และที่แปลกกว่านั้นคือ มันมีกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ เหมือนหนูตาย ลอยแทรกขึ้นมาเป็นพักๆ คืนนั้น คุณการเลือกนอนที่โถงกลางบ้าน เพราะห้องนอนใหญ่ประตูล็อกอยู่ และลุงเข้มทำท่าทางห้ามเด็ดขาดว่า ห้ามเข้า ด้วยความเพลียจากการขับรถ คุณการกางมุ้งแล้วล้มตัวลงนอน แต่เชื่อไหมครับว่าเขาข่มตาหลับไม่ลง ตกดึก น่าจะประมาณตีสอง ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าชายแดน คุณการได้ยินเสียง กึก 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 เสียงเหมือนคนเดินลงส้นเท้าหนักๆ เดินอยู่บนบ้าน เดินวนรอบมุ้งที่คุณการนอน ใจของคุณการเต้นรัว ตึกตัก ตึกตัก เขาคิดในใจว่า ขโมยหรือเปล่า หรือลงเข้ม เขาพยายามหรี่ตามองฝ่าความมืดออกไปนอกมุ้ง สิ่งที่เขาเห็นมันคือเงาครับ เงาตะคุ่มตะคุ่ม รูปร่างเหมือนคน แต่แขนขายาวผิดปกติ เงานั้นยืนนิ่งอยู่ตรงปลายเท้า แล้วจู่ๆเงานั้นก็ค่อยๆโน้มตัวลงมา ช้าๆ ยืดตัวยาวพาดผ่านมุ้งเข้ามา จนหน้าของมันแทบจะแนบกับหน้าของคุณการ โดยมีแค่มุ้งกั้น คุณการตัวแข็งทื่อ ขยับไม่ได้ เหมือนโดนผีอำ เขาได้ยินเสียงลมหายใจ ฝืด ฝาด ดังอยู่ข้างหู และเสียงกระซิบเป็นภาษาเขมร แหบพร่า เย็นยะเยือก มึงกลับมาแล้ว คุณการรวบรวมสติ สวดนะโมในใจ จนเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ด้วยความกลัว เช้าวันรุ่งขึ้น คุณการตื่นมาโดยสภาพอิดโรย แต่ความสงสัยมันมากกว่าความกลัว เขาเดินสำรวจบ้านจนไปหยุดที่หน้าประตูห้องนอนใหญ่ที่ลุงเข้มห้ามเข้า กุญแจดอกหนึ่งในพวงที่ลุงเข้มให้มา มันเสียบเข้ากับแม่กุญแจได้พอดี ทันทีที่ประตูเปิดออก กลิ่นเหม็นเน่าที่ได้กลิ่นเมื่อคืน พุ่งออกมาปะทะหน้าจนคุณการแทบอ้วก สภาพในห้องมืดทึบ เพราะหน้าต่างถูกตีไม้กระดานปิดตายทุกบาน แสงสว่างเดียวมาจากช่องลมเล็กๆ ที่กลางห้องไม่มีเตียงนอน แต่มีโต๊ะหมู่บูชาขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ บนโต๊ะหมู่นั้นไม่มีพระพุทธรูปแม้แต่องค์เดียว แต่เต็มไปด้วยหัวกะโหลกสัตว์ครับ หัวลิง หัวแมว แห้งกรัง วางเรียงกันเป็นตับ และที่ยอดสุดของโต๊ะหมู่ มีโหลแก้วใบใหญ่ ภายในมีน้ำเหลืองๆขุ่นๆดองอะไรไว้บ้าง คุณการเพ่งมองดูใกล้ๆ เน้นเสียง ตกใจ มันคือศพของทารกครับ หรือที่เราเรียกกันว่า กุมารทองสายพราย และสิ่งที่ทำให้คุณการเข่าอ่อนจนทรุดลงกับพื้นคือ หน้าโหลแก้วใบนั้นมีรูปถ่ายใบเก่าวางอยู่ มันเป็นรูปของเด็กผู้ชายที่ถูกตัดผมหน้าม้า นั่นมันคือรูปของคุณการตอนเด็กๆครับ ข้างๆรูปถ่ายมีสมุดข่อยเล่มเก่าวางอยู่ คุณการเปิดอ่านด้วยมือที่สั่นเทา ลายมือข่อยขยุกขยิกของทวด เขียนด้วยหมึกสีแดงคล้ำเหมือนเลือด ใจความสำคัญเขียนว่า กูรอทายาทมารับช่วงต่อ ไอ้แดง ชื่อพราย มันหิว เลือดเนื้อเชื้อใช่ของกูที่จะเลี้ยงมันได้ ถ้ามึงไม่รับ มึงตาย วินาทีนั้น คุณการรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่การรับมรดก แต่มันคือการหาตัวตายตัวแทนครับ คุณการไม่รอช้าครับ วิ่งลงจากเรือนทันที กะจะขับรถหนี แต่พอไปถึงรถ บิดกุญแจ แฉะ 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 รถสตาร์ทไม่ติด ทั้งๆที่เมื่อวานยังขับมาดี จู่ๆท้องฟ้าที่สว่างสว่างก็มืดครึ้มลงอย่างรวดเร็ว ลมพายุพัดกรรโชกแรง ต้นไม้รอบบ้านไหวเอ็นเหมือนมีมือยักษ์มาเขย่า เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าลงมาที่ต้นตาลหน้าบ้าน ท่ามกลางแสงฟ้าแลบ คุณการมองเห็นลุงเข้ม ยืนขวางอยู่ที่หน้ารถ ในมือถือมีดโต้ด้ามใหญ่ ลุงเข้มชี้หน้าคุณการทำปากพงาบพงาบ แล้วชี้ไปที่บ้าน แกไม่ได้จะทำร้ายนะครับ แต่แกกำลังบอกว่ามันมาแล้ว คุณการหันกลับไปมองที่บ้าน ที่ระเบียงชั้นสอง ตรงหน้าต่างปิดตายที่เขาเพิ่งเปิดทิ้งไว้ มีร่างของชายแก่ ผอมโซจนเห็นซี่โครง ผมยาวรุงรังสีขาวโพลยกำลังปีนออกมาจากหน้าต่าง ท่าทางเหมือนแมงมุมไต่ลงมาตามเสาเรือน เร็วมาก คุณการทิ้งรถวิ่งหนีสุดชีวิตเข้าไปในป่าอ้อย เสียงฝีเท้าหนักๆ วิ่งไล่ตามมาหลังมา ตึก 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 พร้อมกับเสียงหัวเราะแหลมเล็ดของเด็ก คิก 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 จะไปไหนพ่อ มาอยู่ด้วยกัน เสียงนั้นดังวนเวียนอยู่รอบหัว เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวขวา คุณการรู้สึกหนักอึ้งที่บ่า เหมือนมีเด็กมาขี่คอ ขาแข้งเริ่มไม่มีแรง จนกระทั่งเขาวิ่งไปสะดุดรากไม้ล้มลง เงาดำทะมึนขนาดใหญ่ พุ่งกระโจนเข้ามาคร่อมห้างเขาไว้ คุณการหลับตาปี ตะโกนร้องสุดเสียง ช่วยด้วย
คุณการมารู้สึกตัวอีกที นอนอยู่ที่ศาลาวัดในอำเภอเมือง โดยมีชาวบ้านไปเจอเขานอนสลบอยู่ที่ชายป่าตอนเช้าตรู่ พระอาจารย์ที่วัดท่านเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นชาวบ้านเห็นไฟไหม้ที่บ้านทวด ลุงเข้มแกตัดสินใจเผาบ้านทิ้งครับ พร้อมกับขังตัวเองไว้ในบ้านหลังนั้น เพื่อทำลายโหลแก้ว และอาถรรพ์ทั้งหมดไปพร้อมกับตัวแก ลุงเข้มยอมแลกชีวิตตัวเอง เพื่อช่วยคุณการให้หลุดพ้นจากสัญญาทาสนี้ หลังเหตุการณ์นั้น คุณการกลับมาบวชอุทิศส่วนกุศลให้ลุงเข้มและทวดอยู่นานหลายเดือน เขาขายที่ดินผืนนั้นทิ้งไปในราคาถูกๆ และไม่เคยกลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย แต่ทุกวันนี้คุณการบอกผมว่า เวลาที่เขาส่องกระจกตอนดึกๆ บางครั้งเขาจะเห็นเงาจางๆของเด็กผู้ชาย ยืนยิ้มให้อยู่ข้างหลัง เหมือนจะคอยเตือนว่า สัญญายังไงก็คือสัญญา และนี่คือเรื่องราวของสาบเลือดพินัยกรรมอัปรีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังแล้วรู้สึกขนลุกเหมือนผมไหม เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ของฟรีไม่มีในโลก และความโลภอาจนำพาเราไปสู่จุดจบที่น่ากลัวกว่าความตาย ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องเล่าสยองขวัญแนวไสยศาสตร์เขมรแบบนี้ ช่วยคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างหน่อยนะครับ หรือใครมีประสบการณ์คล้ายๆกัน แชร์กันเข้ามาได้เลย ผมรออ่านของทุกคนอยู่ สำหรับคืนนี้ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบ ก่อนนอนอย่าลืมสวดมนต์ และถ้าได้ยินเสียงใครเรียกชื่อตอนดึกๆ อย่าขานรับนะครับ